ดัง
อ่าครับครับดังๆครับดังๆเลยครับมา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 เลยครับ มาครับมา อ่ะเชิญครับพี่ใหญ่ครับเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปวิดีโอให้ท่านฟังประมาณสามนาทีครับแล้วก็ให้พี่จัมโบ้ เสริมเติมแต่งให้ด้วยครับว่ามันมาอย่างไรขอบคุณครับ
ค่ะชื่อรุจิมาจาก เกาหลีใต้ค่ะแล้วก็มาอยู่ไทยได้สี่เดือน
อ่าแล้ว
เป็นคนจังหวัดอุทัยธานี
เป็นคนจังหวัดอุทัยใช่ไหมครับแล้วเห็นมาครั้งแรกนี้ก็ยกมือไหว้
ใช่ค่ะรู้จัก
รู้จัก อ๋อเพราะอะไรถึงรู้จักครับไหนลองบอก
เพราะว่า
อ่า
ติดตามตั้งแต่ตอนอยู่เกาหลีแล้ว
อ๋อนี่เป็น ดังขนาดนั้นเลยเหรอครับอ่าลองลองให้เพื่อนชมหน่อยดิลองให้เพื่อนชมหน่อยดิครับ
พอดีสนใจธุรกิจ Top Tourist แล้วโค้ชจัมโบ้ก็ขึ้น feed
อืม
feed ใน TikTok อะค่ะ
อืมอืมอืมโอ้โหขนลุกเลยนะครับนี่ขนลุกเลยก็ไม่รู้ตัวเองด้วยนะครับไม่รู้ตัวเองด้วยว่า วันนี้จะไปดังถึงประเทศเกาหลี แล้วติดตามมานานแล้วเหรอครับไหนลองเปิดเซิร์ฟเซิร์ฟให้ดูหน่อยชอบอันไหนมากที่สุดครับ
ชอบหนูติดตามมาสองปีค่ะ
โอ้ติดตามมาสองปีแล้วด้วยนะครับ
อันนี้ค่ะ
อ๋อ <laughs> นะครับอ่าเป็นคลิปที่เคยอัดเอาไว้
หันหน้าทางนี้เลยลูก
นะครับพอ
หันหน้า
หลายปีแล้วนะครับอันนี้สองปีแล้วเนาะนะครับนี้ก็ติด
โหอันนี้ตั้งแต่สองพันยี่สิบสาม
อื
สอง
มสองพันใหญ่ตอนนี้ยี่สิบห้าก็ประมาณ สองปีกว่าๆสองปีกว่าๆอ่าหันหันโทรศัพท์ให้เพื่อนๆดูด้วย
นี่นี่ หันตามกล้องหลัง
นะครับอ่านะครับก็ดีใจนะครับที่มีน้องคนหนึ่งที่เดินทางมาจากเกาหลีแล้วก็รู้จักเราตั้งแต่อยู่เกาหลีใต้แล้วก็ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็เพิ่งมารู้นะครับว่าน้องเนี่ย อ่าเห็นก็ยกมือไหว้เลยมาบอกว่าไอดอลไอดอลเป็นยังเป็นยังไงก็ลองพูดให้เพื่อนๆฟัง
ค่ะก็ แบบติดตามมานานมากๆแล้วก็พอดีมีเพื่อนๆน่ะแนะนำแนะนำบอกว่าลองดูโค้ชจัมโบ้แล้วหนูก็
ครับ
เข้าไปดูแล้วขึ้น feed พอดีแล้วหนูก็ได้ติดตามเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแล้วก็ธุรกิจ
อ๋อ อืมอืมตอนนี้ตอนนี้ต้องถามนิดหนึ่งอยู่เกาหลีอยู่อยู่เมืองไหนครับ
ค่ะ โอ้โหอยู่ทั่วเลยค่ะอินชอนแต่ส่วนใหญ่จะอยู่อินชอน
อินชอนนะฮะโอ้โหเราเราก็ไม่รู้นะว่าวันนี้เราจะไปโด่งดังที่ประเทศเกาหลีต้องขอบคุณน้องมากๆเลยนะครับวันนี้เราก็เพื่อนๆนะครับก็อยากจะเรียนรู้ด้วยว่าทำไมฟีดนี้ไปดังอยู่ในประเทศเกาหลี
น้องจ๋า
น้องจ๋านะครับน้องจ๋าไปดังอยู่ในประเทศเกาหลี
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าพี่ชอบเล่นคลิปตลกด้วย
อ๋อ โอเคนะครับ อืมอืม อืมนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆจากจากน้องจ๋าที่ได้อ่าวันนี้มาเจอกันครั้งแรกเลยจริงๆแต่ว่านี่นะก็กำลังทานข้าวกับท่านประธาน น้องตัวน้องจ๋าเนี่ย อ่าคนที่พามาก็คือ พี่ พี่บิวพี่บิวนะฮะอ่าเป็น downline ของพี่บูนะครับพี่บู ซึ่งเดินทางมาจาก อ่าเกาหลีอยู่เกาหลีเป็นสิบสิบปีเลย พอนั่งกินข้าวเด็กคนนี้เดินมา เขาตื่นเต้นเขาก็เต้นนะฮะไอเราก็บอก ชี้มาเนี่ยผมไม่นึกว่าชี้ผมผมก็มองข้างหลังว่าชี้ใครจนเขาเรียกพี่จัมโบ้พี่จัมโบ้อ้าวแล้วรู้จักเราด้วยเหรอแล้วเขาก็เดินเข้ามานะครับเพราะว่า เขาอาจจะแบบตื่นเต้นอะไรเราก็ไม่ทราบนะก็ไม่รู้จริงนะครับผมเองไม่ได้เก่งเรื่องโลกโซเชียลอันนี้ต้องขอบคุณนะครับครูมิ้น ติ๊กต๊อกทีวี ครับอ่าตัวไว้หน่อยครับ แอทแท็ก เราได้ถ่ายคลิปวันนั้นก็ถ่ายไปหลายคลิปนะครับและ แอทแท็ก แอทแท็กส่งไปแต่เรานึกไม่ถึงว่ามันจะไปโด่งดังที่ประเทศเกาหลีอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่น้องมาทักเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกเฮ้ยตัวเองต้อง ต้องเข้าไปศึกษาเรื่องราวของออนไลน์แล้วนะครับโดยเฉพาะ TikTok ด้วยนะครับก็ ตั้งแต่นี้ต่อไปก็นะครับผมเองก็อาจจะเป็นคล้ายๆอาจารย์เลยอาจารย์บัญชาเลย